ค่ะ วันนี้มูมูมิมี่เข้าครัว ก็จะพามาทำอาหาร ผัดต้นหอมญี่ปุ่น กับปลาหมึก ปลาหมึกนี้เดี๋ยวเราจะนำไปลวกก่อนแล้วค่อยมาผัดเพื่อลด ไม่ให้มีกลิ่นคาว มีกระเทียม มีพริกชี้ฟ้า อันนี้เอาไว้ประดับเพื่อให้มันสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาหั่นต้นหอมญี่ปุ่นกัน ค่ะ หั่นต้นหอมญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นเฉียงๆเล็กๆพอคำ ก็จะหน้าตาที่หั่นออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกลงไปลวกนะคะ ลวก ไม่ต้องให้สุกมากพอให้มันดับคาวอะค่ะ เพราะว่าปลาหมึกมันจะคาวมาก เดี๋ยวเราก็ต้องนำไปผัดอีกรอบหนึ่ง ก็ลวกแค่นี้ละค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อน ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมนี้ทุบนิดหน่อยนะคะ ผัดพอหอมค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาหมึกที่เราลวก ผัดปลาหมึก ให้สุกนะคะ รอบนี้ ปลาหมึกน่าจะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ ใส่หอมญี่ปุ่นลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อย น้ำปลา ค่ะ เติมน้ำซุปนิดหน่อย โรยพริกค่ะ อันนี้เพื่อความสวยงาม แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูหอมญี่ปุ่นผัดกับปลาหมึก ออกมาหน้าตาก็สีสันน่าทานค่ะ ลองทำทานดูนะคะ